ดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ วันนี้แม่เวียงสิผัดบวบกินข้าวเช้า ผัดบวบ ใส่หมู หมูสไลด์ วันนั้นเอามาทำหมูย่างมันเหลือ แล้วก็พอดีสอยบวบลงมา มันสูง บวบมันแตก ก็เลยกินเอง ก็เลยจะผัดค่ะ พอดีกับมีหมูอยู่หน่อยนึง ก็เลยจะผัด อันนี้น้ำมันทอดปาท่องโก๋เมื่อวาน ทอดปาท่องโก๋ ก็เอามาผัดได้ ก็เราทอดปาท่องโก๋กิน อ่ะ ตะหลิวทำไมเยอะจัง ใส่พริกเม็ดหนึ่งพอให้มันมี ให้มันออกเผ็ดนิดนึงเนี่ย ผัดจืดนะคะ ผัดจืดแต่ใส่พริกค่ะ ใส่นิดนึง เม็ดหนึ่งแหละ เม็ดหนึ่ง ถ้าแม่เวียงมัน ไอหัวเตาแก๊สมันจะเสีย เลย ไฟลุกข้างหนึ่ง ข้างไฟลุกมันก็จะไหม้ก่อน หมูสไลด์ ไฟมันจะลุกข้างหนึ่ง ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนิดนึง ไม่ใส่น้ำตาลเพราะบวบมันหวานอยู่แล้ว ใส่น้ำมันหอยแค่นี้แหละค่ะ ชูรสไม่ใส่เพราะว่าหมักหมูใส่ชูรสไว้แล้ว เลยไม่ใส่อีก อ้าว ลืมไป <laughs> จะซักผ้า ลืม ซักผ้าหน่อยนึง ไหม้ข้างกระทะ ไฟมันลุกข้างเดียว หัวแก๊สมันแตก ข้างมันไฟมันเลยลุก ยังไม่มีตังค์ซื้อใหม่เลย ทีนี้ให้ปังปอนหมดค่างวดรถก่อน งวดรถเหลืออีก 10 เดือน ส่ง 5 ปี เหลืออีก 10 เดือนก็หมด ถ้าหมดงวดรถก็จะได้ อยากซื้ออะไรก็จะซื้อนี่ค่ะ อย่างหัวแก๊สอย่างนี้แหละ ตอนนี้ก็ชักหน้าถึงหลังไปก่อน ยังไม่มีเก็บ แต่ชักหน้าถึงหลังอยู่ คือพอกินพอจ่ายงวดรถเดือนชนเดือนอย่างนี้ค่ะ อยากได้อะไรนอกเหนือกว่านี้ก็ไม่ได้ ปังปอนก็เงินเดือนน้อย กินทั้งเช้าทั้งเที่ยงเลยนะคะเนี่ย กินคนเดียวเนาะ กินเช้ากินเที่ยง ตอนเย็นก็หาใหม่กินพร้อมกับปังปอนตอนเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เวียงก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่เวียงไปกินข้าวเช้าก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ